สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
มีบุกมาถึงบ้านผมเลยนะขอยืม3 ล้านบาท
ขอเงินขอยืมเงิน
3 ล้านบาท
<laughs>
ผ่อนบ้านดีกว่าไหม
ไม่หมายถึงว่ามูลนิธิเรามีกติกาใช่ไหมมี
เรื่องเงินไม่ช่วยค่ะ
เรื่องเงินไม่ช่วยไม่ใช่อยู่ในนั้น
ไม่ช่วยอย่างนั้นค่ะไม่ช่วยขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดไป
ไม่ใช่เป้าหมายคือไปใช้หนี้ให้คุณไม่ใช่
ไม่ใช้หนี้ตัวเองกันดีกว่าไหม
โอเค
พวกเราก็ต้องผ่อนบ้านกันอยู่เลย
แต่เป้าหมายคือช่วยเหลือคุณด้วยวิธีการต่างๆ
แต่การช่วยเหลืออย่างเช่นถ้าให้คุณยืนอยู่ด้วยสองขาของตัวเองได้อย่างเช่นมีคุณแม่คนนึงลูกเป็นออทิสติกอย่างเงี้ยค่ะแล้วสามีก็ทิ้งไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาขอเงิน
ค่ะ
4,000 บาท
ค่ะ
เราบอกเราไม่ให้เงินแต่เราซื้ออุปกรณ์ให้ในการทำขนมเพื่อเอาไปขายที่ร้านกาแฟปากซอย
อ่า
เราซื้อของให้อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่ากำลังจะสงสัยว่าหลายๆองค์กรที่เป็นผู้ช่วยเหลือแบบนี้เนี่ย
แล้วเขาก็ ค่ะ
จะมีคำถามกลับมาหาตัวเองเขาถามตัวเขาเองเลยนะว่า
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยเราไปช่วยแบบนี้จะทำให้เขาไม่ยืนไหมเขาจะรอแต่มาช่วยฉันสิมาช่วยฉันสิไหม
อืม ค่ะ
บุ๋มมองเรื่องนี้ไหมครับ
มองค่ะในส่วนของมูลนิธิบุ๋มเนี่ย
ครับ
จะดูแลในส่วนของการทำอย่างไรเพื่อลดปัญหาของสังคมดังนั้นเขาต้องไม่เป็นตัวปัญหาสังคมอีกต่อไป
ครับ ครับ
เราก็จะทำยังไงก็ได้ให้เขายืนด้วยสองขาของเขาเองได้อย่างยั่งยืนและชุมชนรอบๆข้างต้องช่วยดูแลเขาต่อด้วย
อ่า
คือเราก็จะไปอย่างเช่นมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูกเพิ่งเกิดเพิ่งคลอดขาหักอย่างเงี้ยค่ะกระดุกกระดิกไปไหนไม่ได้บุ๋มก็จะทำการประชาสัมพันธ์ถามว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยกลุ่มบรรดาแฟนคลับของเราเนี่ยขององค์กรทำดีอยู่ตรงไหนใกล้ๆบ้างช่วยขับรถไปดูหน่อยเขาเอาของเอาข้าวไปช่วยดูแลกันอย่างเงี้ยค่ะคือชาวบ้านเองก็อยากทำความดีแต่ก็ทำความดีในระดับที่เขาช่วยเหลือดูแลได้
อืม อือฮึ
อืม
ถ้ามอง ขั้นตอน
ค่ะ
การเริ่มต้นแต่ละกรณีมันจะเริ่มจากอะไรก่อนมีการส่งข่าวเข้ามามีการร้องขอหรือว่าเราไปเจอหรืออะไรยังไงแล้วทำไงต่อ
บางทีเขาก็ขอมาทาง IG Instagram ของบุ๋ม
ขั้นตอน ค่ะ
นะคะบุ๋มปนัดดานะคะบางทีเขาขอไปทาง
ค่ะ
Facebook ขององค์กรทำดีบางทีก็มีคนส่งเคสมาให้ก็มีค่ะว่าบุ๋มก็จะพิจารณาดูว่าใครจะเป็นคนรับเรื่องต่อเพื่อให้คนในพื้นที่นักข่าวในพื้นที่ไปเช็คเคสจริงว่าลำบากจริงไหม
ค่ะ tailor-made เลยใช่ไหมหมายถึงว่าแต่ละกรณี
ค่ะ ไม่เหมือนกัน
ตัดเย็บเฉพาะตัวเลยไม่มีไม่ใช่ว่าเข้าล็อกอะไรเลยคุณต้องดีไซน์ใหม่ออกแบบใหม่หมด
ไม่เหมือนกัน ค่ะ ทุกเคสเลยค่ะแล้วก็แต่ละคือเราต้องดูด้วยว่าเราสามารถเข้าถึงพื้นที่ได้ด้วยหรือเปล่า
อ่า ครับ
บางทีเราก็ขอแรงของกู้ภัยอะค่ะที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ย
ครับ
ไป
ไปหาไปดูไปตรวจ
หาถึงที่ใช่ค่ะแล้วเราไปตรวจก่อนว่าตอนนี้บางทีพอประกาศมาทางหน้าอินเทอร์เน็ตโซเชียลเน็ตเวิร์กเชื่อไหมคะของมันก็ระดมไปแล้ว
อ่า
บางทีการที่เราไปช่วยซ้ำเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
สู้เก็บไปช่วยคนที่ยังไม่ได้ดีกว่า
ถูกต้องค่ะแล้วเราก็ประสานเจ้าหน้าที่ในส่วนของพม.บ้างหรืออะไรบ้างเพื่อเข้าไปดูแลในระยะยาวดีกว่าค่ะ
อ่า เอาอย่างนี้คุณจะมีเวลาไปทำงานเหรอไม่ต้องทำทุกวันเลยเหรอครับ
24 ชั่วโมงแทบจะอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
เกือบจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
โอ้โห
บางทีหมาตาถลนมาตี 2เงี้ยค่ะ
มายังไง
ก็
หมากดกิ่งหน้าบ้าน
ไม่ใช่กู้ภัยเขาก็ไลน์กันมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยช่วยหน่อยเพราะว่าโรงพยาบาลจะไม่รับเคสถ้าเกิดไม่มีเจ้าของไข้หมอเขาก็
อ๋อโอเคโอเค เราก็ยอมเป็นเจ้าของให้เพื่อให้เขาได้รักษา
ใช่ค่ะหมอเขาก็ถามว่าชื่อหมาชื่ออะไรไอ้เราก็ไม่ใช่เจ้าของไงแล้วเราก็ง่วงเลยตี 2ด้วยพี่ดูหนูก็มองป้ายอ๋อชื่อฉุกเฉิน
ชื่อฉุกเฉิน
ตอนนี้มันก็ชื่อฉุกเฉินไปแล้วค่ะ
จนทุกวันนี้
ค่ะเจ้าของมารับไปแล้วนะคะ
อ๋อ อ่าฮะ
ค่ะ
ที่ทำการมูลนิธิอยู่ที่ไหน
ที่บ้านเลยค่ะพี่
ที่บ้านเอาแล้วเวลาคุณจะเอาของไปช่วยคนแล้วคุณจะเตรียมการที่บ้านหมดเลยเหรอ
ค่ะ ทุกคนก็จะมาที่บ้านผมหมดเลยค่ะมานั่งมากินมานอนมาปรึกษางานกันรวมถึงของบริจาคต่างๆค่ะเป็นลังแบบ เต็มไปหมดเลยค่ะมีเตรียมแพมเพิร์สเตรียมอะไรอย่างนี้เยอะมากค่ะเพราะว่าเด็กที่เป็นออทิสติกเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองเงี้ยก็เยอะเหมือนกันค่ะ
อ่า อ่า ค่ะ แล้วมันไม่รู้สึกลำบากกับสิ่งเหล่านี้อะไรยังไงเหรอฮะ
ตอนแรกๆก็รู้สึกรกดีอะค่ะแต่มันก็รกไปหน่อยอะค่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มชินกับของต่างๆแล้ว <laughs> อยู่กับมันเป็นปีแล้วอะค่ะค่ะ
มีกรณีที่เรารู้สึก สะเทือนใจหรือประทับใจเป็นพิเศษไหมครับ
คงจะเป็นอย่างเช่นเคสบาเรน
เคสนี้มายังไง
เคสบาเรนก็คือขอความช่วยเหลือมาทาง Instagram ของบุ๋มค่ะ
ค่ะ
บอกว่าโดนหลอกไปแล้วตอนนี้โดนขังอยู่ในห้องนี้ แล้วเขาก็ถ่ายรูป
โอ้โห
ค่ะถ่ายรูปรอบตึกมาให้แล้วแฟนบุ๋มก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์สามีเขา
ครับ
แล้วสามีเขาก็ยืนยันว่า
สามีอยู่ในไทย
สามีอยู่ในไทยค่ะ
ภรรยาถูกหลอกไปบาเรน
ใช่ค่ะ
อ่า
สามีบอกว่าใช่มีตัวตนจริงๆอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกโอเคการช่วยเหลือขั้นตอนนะคะเวลาที่มีใครถูกหลอกไปต่างประเทศอย่างนี้นะคะ
อ่า ค่ะ
ญาติทางฝ่ายประเทศไทยแจ้งไว้ที่สถานีตำรวจสถานีตำรวจส่งเรื่องมายังสถานีตำรวจกลางสถานีตำรวจกลางเนี่ยส่งเรื่องสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะส่งเรื่องมายังกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศส่งเรื่องมายังสถานทูตณประเทศนั้นๆสถานทูตณประเทศนั้นๆยังค่ะสถานทูตณประเทศนั้นๆส่งเรื่องไปทางสถานีตำรวจอีกเพื่อให้สถานีตำรวจออกวาเรนหรือหมายค้นเพื่อเข้าไปบุกตึกอีก
สามสี่ สี่ชั้นละ
กี่วันคะ
หกชั้นน่ะชั้นละวันก็7 วันน่ะอย่างน้อย
เกินค่ะ
เกิน
2 อาทิตย์บางที
อ่า
ค่ะ
แล้วเราทำไง
ไม่ ก็เลยร้อนใจบังเอิญคือผมนำเข้าน้ำหอมจากบาเรนโรงงานที่นั่นแล้วเคยบินไปดูงานที่นั่นก็เลยรู้จักเพื่อน
อ๋อเราเคยไปมีคนรู้จักอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะ มีคนรู้จักที่นั่นก็เลยเฮ้ยไม่ได้แล้วคือน้องเขาเราวิดีโอคอลกันเลย
เออ
แล้วสิ่งที่ผมเห็นคือเป็นผู้ชายแขก3คนเข้ามาลากน้องเขาออกจากห้องไปเลยอย่างเงี้ยค่ะบุ๋มก็เลยต้องทำทีเป็นว่าตอนที่ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของที่บาเรนนะคะยอมโทรทางไกลนะ
ค่ะ
หูข้างหนึ่งก็บอกว่าโอเค hold on I try to check ก็คือจะบอกว่าเขาเราจะบอกว่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่า address เนี่ยที่อยู่เนี่ย
คุณออนไลน์สองสายเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนึงก็คือเป็นวิดีโอคอลกับน้องคนนั้นเลยค่ะ
ของน้องคนนั้นอีกอันตำรวจที่นู่น
อีกอันตำรวจที่นู่นเลยอะค่ะแล้วก็ทางฝั่งนี้เนี่ยผมก็พยายามพูดกับเจ้าหน้าที่คนนั้นว่าคนที่มาลากแขนบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นสาวไทยนะสาวไทยที่อยู่ที่บาเรนด้วยกันนะเดี๋ยวฉันจะไปปลอบเพื่อนนะ
อ่า
you tell me where are you อะไรอย่างเงี้ยทำสำเนียงเป็นประมาณนี้ค่ะแล้วก็
อ่า เผื่อเขาจะได้คิดว่าจะหลอกยายคนนี้อีกคนนึง
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
room number again please คือให้เขาพูดดังๆเพื่อจะได้อีกสายหนึ่งได้ยิน
อ่าอ่า
ชื่อตรงชื่อตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาบอกไหมคะ
แล้วตำรวจก็บุกไปเขาก็บอกว่าคือเขาบอกว่าพ่อเจนี่ก็เริ่มโวยวายคือน้องเขาเริ่มโวยวายหนักมากไม่ไปฉันไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยคือเอางี้ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องเขานะ
ออ
หนูแย่เลยนะเพราะว่ามันเห็นภาพตอนเป็นๆอยู่ไง
อ๋อ ถ้ามันมีการทำร้ายหรือทำอะไรเนี่ยคุณจะได้ดูการถ่ายทอดสด
ถูก
โอ้โห
แล้วตอนนั้นสัญญาณมันก็ตัดตึ้ง สิ่งที่ผมเห็นคือโดนลากลงไปข้างล่างแล้วผมก็เห็น
เหมือนในหนังเลย
น้องเขาทุบรอบห้องพี่มันไม่มีหน้าต่างมันไม่มีหน้าต่าง แล้วภาพมันก็ตัดไปคือสัญญาณมันหายไป
นี่เหตุการณ์นี้นานยัง
ปีที่แล้วอะ
ปีที่แล้ว
ค่ะ
อ่ะ
แล้วทีนี้บุ๋มก็เลยตำรวจก็ไปถึงตึกพอดี
ค่ะ
นะคะพอไปถึงตึกพอดีเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ห้องที่เขาพูดเนี่ยไม่เห็นมีเลยบุ๋มก็เลยนึกในใจบอกว่าเฮ้ย แล้วก็บอกทำตำรวจไม่ใช่ละบุ๋มว่าใต้ดินช่วยลงไปดูใต้ดินได้ไหมเพราะมันไม่มีหน้าต่างนี่คือสิ่งที่บุ๋มฉุกคิด
เพราะมันไม่มีหน้าต่าง อืม
เขาก็เลยเอาตำรวจทั้งสถานีเนี่ยค้นตั้งแต่บนตึกยันล่างตึกเลยค่ะแล้วก็เจอตัวแล้วก็กลับประเทศไทยค่ะคืนนั้นเลยค่ะ
เขาโดนหลอกไปยังไง
เขาบอกว่าให้ไปเป็นพนักงานโรงแรมค่ะ
อ๋อก็คือจ้างเป็น
แต่ทีนี้พอไปถึงปุ๊บให้ขายตัว แล้วน้องเขาท้อง2 เดือนอยู่นะตอนนั้นนะเพราะเขาแค่คิดว่าเป็นแค่พนักงานเมดไงปูเตียงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะมีอะไร
ปูเตียงทำความสะอาดอะไรว่ากันไป
ใช่ค่ะเขาท้องอยู่ค่ะ
แต่ลูกก็ปลอดภัยดี
ปลอดภัยค่ะเพิ่งคลอดออกมาเป็นผู้ชายค่ะเพิ่งตั้งชื่อให้
โอ้ ชื่อปณัฐพงศ์
ดู ไม่ <laughs> ไม่ใช่ ค่ะ
<laughs>
ก็นั่นเป็นเคสที่ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากพอสมควรแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เรียนรู้หลายๆเคสที่มาดีก็มีเคสที่บอกว่าโดนหลอกไปจริงๆไม่ได้โดนหลอกไปก็มี
กำลังจะถามว่ามีเคสที่มันไม่ใช่ไหม
ค่ะ
หมายถึงว่ามูลนิธิมีกรณีโดนหลอกด้วยไหม
มีค่ะเราก็จะเช็คหลายรอบมากค่ะจริงๆแล้วบางคนเนี่ยบอกว่าไม่มีค่า พาหนะพาไปหาหมอนะคะพี่ที่เป็นนักข่าวในท้องถิ่นก็จะไปเช็คให้บ้านใหญ่โตมากเลยค่ะแต่ขี้เหนียวค่ะ
ฮะ อ๋อเหรอจะให้
ขอตังค์ 3,000 ค่ะ เราก็เลยแกล้งเขาบอกว่าเนี่ยช่วยกรุณาถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยได้ไหมว่าบ้านคุณจนแค่ไหนอะไรเงี้ยเพื่อเก็บเป็นโปรไฟล์โอ๊ยขอเงินแค่ 3,000 จะขี้เหนียวอะไรก็ตั้งหนาโดนด่ากลับมา
โอ้โห เออ
ก็มีแต่เคสล่าสุดอยู่ที่จังหวัดสระแก้วอันนี้เขาอยู่ตัวคนเดียวนั่งอยู่บนรถเข็นแต่ถ้าเกิดมีการผ่าตัดเบ้ากระดูกสะโพกราคา
ก็ต้อง อ่า
20,000 บาทตรงนี้เนี่ย แต่มันทำให้เขาเดินได้พวกเราก็ช่วยค่ะแล้วพวกเราก็ช่วยสำเร็จแล้วด้วย
เพราะเขาจะกลับมาเป็นคนที่ทำอย่างทำงานทำอะไรได้ต่างกันไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยคือเราเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้เขาได้
อ่า
20,000 ทีมเราก็ช่วยค่ะ
อ่า
แต่ทำไม 3,000 เรายังไม่ช่วยเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาเป็นเงิ
เราใช้มันอย่าง
นบริจาคจากประชาชนซึ่งบุ๋มจะต้องคิดให้ดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุดค่ะ
ก็คือแปลว่ามีทั้งเงินของคุณเงินของเพื่อนคุณเงินของทุกคน
ค่ะ
และประชาชนต่างๆที่มีจิตคิดแบบเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เราก็มีหน้าที่ใช้เงินของเขาแบบถูกทาง
ใช่ค่ะแล้วก็ให้ชัดเจนที่สุดค่ะ
หนึ่งในปัญหาขององค์กรที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือว่า สิ่งที่เราจะช่วยเขาสมมติคุณทำด้วยความตั้งใจว่า คนนี้ช่วยอย่างนี้ ช่วยคุณดูลำบากช่วยอย่างนี้10 บาทแต่ผมอยากได้30
ค่ะ
บาท มันมีความขัดแย้งแบบนี้ไหมในกรณีต่างๆ
มีค่ะมีค่ะอย่างเช่นขอค่างานศพอย่างเงี้ยค่ะ ขอค่างานศพจู่ๆขอ 30,000 หมูบอกว่าหมูไม่ให้เพราะกรณีนี้เนี่ยอย่างอนาถาเนี่ยอย่าง ไม่กี่พัน 5-6 พันเราก็ยังทำมาแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดคุณยากจนจริงคุณไม่จำเป็นต้องจัดงานใหญ่โตอย่างนั้นก็ได้ เราก็ไม่ให้ค่ะ
แล้วอย่างนี้คุณจะเคยโดนต่อว่าเคยโดนตำหนิไหมครับ
เคยค่ะเคยค่ะบอกว่าองค์กรทำดีคุณบุ๋มดูรวยจะตายบ้านก็ตั้งแพงแล้วทำไมถึงให้แค่นี้ให้ไม่ได้ถ้าบุ๋มให้เคสหนึ่งบุ๋มก็ต้องให้ทุกเคสค่ะ
อืม อืม
บุ๋มก็ต้องมีความเท่าเทียมกันและความชัดเจนและความยุติธรรมและอย่างที่บุ๋มบอกค่ะเงินทุกบาทต่อให้1บาทบุ๋มก็ให้ไม่ได้เพราะมันเป็นเงินบริจาคจากประชาชนค่ะ
ส่วนมากเป็นใครฮะผู้บริจาค
ผู้บริจาคบอกตามตรงค่ะเป็นคนยากคนจนทั่วๆไปเนี่ยแหละค่ะเป็นคนหาเช้ากินค่ำเป็นชาวบ้านทั่วๆไป จริงๆค่ะบริจาคคนละ 100 200 ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เจ้าของกิจการธุรกิจใหญ่โต
เพราะคนจนๆเนี่ยเขารู้ว่าความลำบากคืออะไรเพราะคนจนๆเขารู้ว่าเวลาที่เขา มันหมดทางสู้
มืดแปดด้านเป็นยังไง
มันมืดแปดด้านเป็นยังไงและณวันหนึ่งมันมีแสงสว่างหรือมือมือหนึ่งมันยื่นไปช่วยเหลือเขาเนี่ย มันดีใจแค่ไหน เป็นชาวบ้านทั่วๆไป
คุณไปยืนรับบริจาคเหรอหรือยังไง
มีทั้งรับบริจาคขายเสื้อทุกอย่างหรือว่าเปิดบัญชีคือให้เห็นว่าเคสเนี่ยเราทำจริงๆเราเสียเงินไปเท่าไหร่อันนี้เราไม่ได้เสียเงินแต่ลงแรงไปเท่าไหร่เราทำอะไรบ้างวันๆเราทำอะไรบ้าง
ทุกอย่างต้องเปิดเผยหมด
แล้วขึ้น เปิดเผยหมดค่ะแล้วก็ทีนี้เขาก็จะเห็นแล้วเราก็บอกว่าถ้าเกิดใครเมตตาก็โอเค ถ้าเกิดลงโอนเข้าบัญชีคนป่วยได้เองเลยก็ตามสบายหรือจะเข้าการทำงานขององค์กรทำดีก็ได้
ฟังมาแบบนี้กรณีต่างๆที่ได้ช่วยแบบนี้ รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าคุณจะกลายเป็นคุณปวีณาสองไหม
<laughs> ถ้าคุณปวีณาท่านทำงานที่เด่นชัดมากค่ะ
อันนั้นสตรีและเด็กส่วนใหญ่เลยใช่ไหม
ทำงานด้าน ใช่ค่ะสตรีและเด็กส่วนใหญ่เลยค่ะแต่ของเราเนี่ยแม้กระทั่งโดนโกงออนไลน์โดนอะไรอย่างนี้เราก็ทำด้วยอะค่ะมันก็เลยเป็นหลายๆเคส
เราไม่ได้เจาะจงไปขนาดนั้น
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนสัตว์สิ่งของ
แต่ก็เป้าหมายช่วยเหลือเหมือนกัน
แต่บังเอิญส่วนใหญ่คนที่โดนทำร้ายมักจะเป็นเด็กและสตรีไง เคสข่มขืนมันเกิด
ถ้าคิดว่าในสังคมใครจะเป็นเหยื่อง่ายที่สุดนอกจากผู้หญิงและเด็ก
ใช่ ใช่ค่ะเราก็เลยจะค่อนข้างจะเป็นแนวนี้ดังนั้นบุ๋มเชื่อว่างานท่านก็เยอะแล้วอะค่ะก็แบ่งๆกันดูแลก็ไม่ได้บอกว่าใครต้องทำด้านใดด้านหนึ่งเด่นชัด
เข้าใจ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วอะไรใครช่วยอะไรได้จะมีปวีณาสามได้ก็ยินดี
จริง ยินดีค่ะเป็น
ถ้าช่วยกัน
บุ๋มว่ามีเป็น10คนยิ่งดีค่ะเพราะสังคมมันต้องการการช่วยเหลือกันนะคะ
มุมมองต่อเรื่องหนึ่งที่จะตามมาเสมอเวลาคนที่เป็นคนในวงการบันเทิง มีข่าวว่าทำความดี คือ สร้างภาพใช่ไหมทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะจริงหรืออะไรก็ว่ากันไปมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ค่ะ ไอ้ภาพนมด้านข้างชุดสีส้มอ่ะอุ้ย forward กันจริงแค่เห็นแค่นมครึ่งซีกตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอแอบอ้างรถของบุ๋มอะค่ะรถเอาป้ายทะเบียนมีทำสมุดเลยนะคะทำเล่มเลยนะคะแล้วเขาทำป้ายภาษีด้วยแล้วก็เอารถเนี่ยไประเบิดที่บิ๊กซีปัตตานีเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ถ้าเรายังมองว่าปัญหารอบด้านปัญหาใกล้ตัวเป็นปัญหาของคนอื่น มันจะกลายเป็นปัญหาต่างคนต่างอยู่ความเห็นแก่ตัวมันจะเกิดขึ้นจริงๆ